สวัสดีครับ เพื่อนๆอเนกทุกท่าน พอดีผมจะตามหาคนหายครับแม่ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย คนคนนั้นเขาหายไปไหนครับ คนชื่อวิไลเนี่ยนะเงียบเลยนะและตกลงจะมาเมืองไทยเมื่อไหร่ครับก็คงไม่มา พอดีเนี่ย ผมจะบอกให้นะส่วนใหญ่คนเราถูกหลอกเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ฉุกใจคิดนะครับไม่ได้เอ๊ะไม่ได้ตามข้อมูลนะครับ บางคนเนี่ยแค่ข้อความบางอย่างก็เชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับมันก็มีคนส่งข้อมูลให้ผมอีกนั่นแหละบอกว่า มันมีอะไรเนี่ย มีคนมาคอมเมนต์นะครับ เข้าใจชัดเจนรอวันฟ้าเปิดอีกคอมเมนต์ก็บอกว่า สถานทูตไทยในสหรัฐอเมริการู้ดีครับว่าท่านแม่มีตัวตนจริงครับ เคยเห็นรูปท่านแม่ถ่ายที่สถานทูตไทยในสหรัฐอเมริกาครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ฉุกใจคิดเฮ้ย ท่านแม่ สถานทูตไทยในสหรัฐรู้จักดี ท่านแม่มีตัวตนจริง <laughs> ผมจะบอกให้นะ มีใครเคยไปสหรัฐอเมริกาไหมครับ คุณต้องทำวีซ่าคุณไปทำที่ไหนครับทำที่สถานทูต ใช่ปะ <laughs> ซึ่งมันเข้าไปได้ไงนะครับหรือว่า คนไทยที่เคยอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถเข้าไปในสถานทูตได้ไหมครับเข้าไปได้นะครับเข้าไปอะไรเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือเข้าไปทำวีซ่าเข้าไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับคุณจะไปอเมริกานะครับหรือคุณอยู่สหรัฐคุณจะมาไทยคุณจะติดต่ออะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก เคยมีบอสบางคนนะ เคยมีนะ ขับรถผ่านเข้ามาใน แบงค์ชาตินะครับแล้วก็ถ่ายรูปมาติดต่อแบงค์ชาติหลอกลวงนะเอ๊ะแต่คนหายไปไหนตอนนี้ตามหาคนหายครับ